ปรุงได้ไป เอา เอา
อ๋อฮะ
คลิปนี้จะปรุงนะ
เอาใส่หัวหอมไปยังนี่
ยังหอมใส่ไหมแม่
บ่บ่ทันได้ใส่
นี่หัวหอม
แม่ก็ไม่ใส่
บ่
ไม่ใส่วะ
แม่ก็ไม่ใส่
ตำให้มันละเอียดก่อนจังปรุงเดี๋ยว ให้มันเข้ากันก่อน มันแหลกมันบ่แหลก มันจะเผ็ดบ่
เหนียวตึ้งเลยไปรับมัน
เป็นตะเผ็ดค่ะ
เหนียวตึงแล้วข่อย
เหนียวตัวมันบ่ทันได้ใส่อันนี้แหม
ข่อยได้ยกสากบ่ขึ้นข่อยเลยถาเจ้าตำ มันเหนียว
โอ้ยเนาะข่อยว่าข่อยสิเฮ็ดแล้วก็ยังสิไปอาบน้ำก็สิว่าให้
ใช่
เอาบัดนี้ก็ใส่ตัวนี้เลย ละเอียดไปเลยจ้ะ
ตำข่อยยกสากบ่ขึ้น
ขวดจังสิเวลาเจ้าตำเจ้าก็ขวดลง ตำแล้วก็ขวดลงให้มันละเอียดให้มันเข้ากันเหนียวตึกเหนียวตึกเลย ละเอียดเลยมะเขือเทศก็ให้มันหมุนไปนะ
มันต้องมันคอแข็งแข็ง
เดี๋ยวให้มันเข้ากันละเอียดหมดทุกอย่าง นี่แหละตัวนี้แหละจะพาอร่อยมะเขือเทศกับหอม
อืม
ถ้าไม่มีอันนี้คือไม่อร่อย
กระเทียม
เลยเราไม่ต้องใส่มะกอกใช่ไหม
บอก คือว่าไปตัดให้เขาเนี่ยตัดเหล็กนี่
เออใช่ใช่
หน้าต่าง
การประตูนะ
แค่หลังนั้นเขาสิทำความสะอาดเขาสิเขามาอยู่หัน
การใกล้อยู่ก่อน ไม่ประตูมันเข้าไม่ได้ไหม
ไปตัดให้เขาแน่ลูกตู่กับใส่เล่าอยู่นี่แม่เจ้าบ้างเจ้าก็ไปตัดให้เขาในเสียงแนวตัดอยู่ใส่
ไปซื้อของไหมนี่ไหมขาไหม
ไปบ่ท่านได้ไปสิใส่เล่าอยู่นี่ให้เราบอกประแดกก่อน
เดี๋ยวเข้ากินน้ำก่อน
เออ ไปซื้อก็บ่ท่านได้ไปดอกเพราะว่าใส่เล่าเห็ดอันนี้ก่อน
ที่แรกว่าจะไปซื้อของกันแต่ที่แกจะไปซื้อกล่องโทรทัศน์
โอ้ย อันนี้มันยังน้ำตาลบอก
เออเรื่องมันนั่นแหละมันถูกน้ำเรื่องนั่นแหละ
น้ำตาลแป้งหนู นี่เป็นเกลือ
แม่จะเอาอะไรปลาชูรสก็วาง
อืม มะเขือเทศก็ให้มันละเอียดให้มันแหลกน้ำกันไปเลย มันมันยั่วใส่กันแล้วมันบ่แหลกง่ายเด้บ่ะ มันมืน
ปวดความสะอาด
ข้วนคุขวดมันนี่ก็สิ
ใส่เรื่อยเลย
ช็อตเด็ด ดูช็อตเด็ดอ่ะไม่
มันจะฟงเลยมันจะไม่ฟงเลย
ป้าดโถพอแล้วแม่เอ้ย
เราจะทวงอีกมันไม่อร่อยเลยเขาห้ามทวงเลย้
โอ ยโอ้ยว่าละตัว
ถูกใจ
เฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลีเลยบาดที่นี่แม่
ถูกใจแม่สุภาพถูกใจเลยคอมเมนต์
น
แม่สุภาพหัวเราะถูกใจอะไรคอมเมนต์เลย
เป็นได ชูรสหมดห่อเลยอีพ่ออีแม่เอ้ย
เออ
ไม่หมดหรอก
ไม่หมดหมดยังไงยังไม่ครึ่งเลย
โอ้ยตายแล้ว
เอาอีกไหมอ่ะ
เอาอีก เพิ่นน่ะ
มักหลายใส่หลายเสียบหลาย
อืม
โอ้หอมสุด
ที่ยังกระซำขอให้มีแป้งนัวกับน้ำตาล
อืม
รสชาติมันจะกลมกล่อม เลยจ้า ใส่หลายเสียบหลายยันแต่ว่าป๊าดผู้ใดเฮ็ดนี่ติดใจติดใจติดใจหั่นน่ะ
อืม
อืมตามมาก็ตามเลยเนาะ
เพิ่นรู้เออ ถามหาผู้ต่ำได้บัด เออ
อืม
เอ้ย
เออเริ่มเหนียวแล้วบัด
น้ำมันไม่มี
แหน่คือบอกทีละอย่างเลย
เอาน้ำมันไม่มีได้ยังไง
เอาหน้ากากมีไหม
ไปดูน้ำอากาศจ้ะ
บอกว่าบ่มีไปนำหาอยู่
เอาว่ามียังไงคือดิมันใส่เบิดเร็วแท้
อะไร
อืม
ขวดเทียละเครื่องขวดจริงๆซื้อให้บางก่อนอยู่ในหันกับบ่มีสิในหัน
อืมไปข้างล่างเลย
อยู่ในสิ้นเนี่ย เอามาสำรองไว้นี่บ่ เราออกไปเบิดแล้ว
เขาออกไปให้เขาแล้ว เขาทอดอะไรไม่รู้ลูกชายเจ้า
ทอดแล้วมันใส่เทียละหลาย
อืมใส่ที่
ทอดปลาทูตัวเดียวมันก็ใส่เทียละเครื่องกระทะ
ทีละครึ่งกระทะ
นี่ละใส่บ่จักอันกาลเทศะ
อืมเดี๋ยวจะสีกแล้ววะ คุณแม่ว่าไงคุณแม่พิจารณาดิเอาไง
อืม
ชิม
เดี๋ยวฝาก
เอาไง
อืม
เอาอย่างน้อยมาซิข้าวเนาะเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่
เขาเดี๋ยว
ข้าวเหนียว
มาลูก เอาข้าว
เอา
เขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไป
เหนียวมา
เอาลงตู้ซื้อนี่กัน
ให้
ค่อยสิค่อยสิ
เดี๋ยวจะเอามาให้เอาข้าวเหนียวมาให้
ค่อยสิเอาข้าวเหนียวมาจ้ำไหม โอ้ยมันกะสีกอีหลีนั่นแหละมันบ่ได้อัน ปลาแดกอันโอ้อันมะเขือเทศเลยบ่แหลกบัดนี้ อันตอนใหญ่ปวดบ่
แม่นครับ เมื่อกี้เสียงอัน
เป็นตะเผ็ดแท้บักพริกใส่เบิดเลยเด้นี่
หัวเราะ โอ้มาพริกใจนั้นเผ็ดเลยลองลองดู
เออ อาจจะเผ็ดอยู่นะเพราะว่าพริกยายดอกไม้เนี่ย
สูตรนี้เนี่ยคล้ายๆแจ่วไทยสกลก็คล้ายๆกับคุณแม่เลยโอ้
ก็ยั่วขึ้นเขาก็ขวดลงไปเขาก็ยั่ว
อ่า
ยั่ว
ปลาปลาของหลับเหนียวครับ
กลมกล่อม อันนี้คือสูตรของแม่เฮ็ดกินเองนี่
ครับผม
ป้าเป็นตะพริกเนี่ย
อะไรครับขาดผงชูรสแน่นอนเลย
เผ็ดอีหลี
ถ้ามันเผ็ดต้องขาดผงชูรสครับ
<coughs> บ่ต้องใส่น้ำตาล
<laughs> เออคือคือคำว่าน้ำตาล
ไม่นัวดิ เผ็ด
เอาให้มันนัวๆแล้วคุณแม่มันถึงอร่อย ไหนเราคนไปเอาข้าวเหนียวอยู่ไหนคนไปเอาข้าวเหนียวน่ะ
ใส่น้ำตาลให้ หวานนิดนึง
ไปเอาที่ไหนล่ะข้าวเหนียวน่ะ
อ่ะซิมซิม
มันเป็นคือจังงั้น
อ่ะ
เอาดิเลขาลุงกินเป็นไหมปลาร้าน่ะลองลองดิ
อ่าโอเค
ไม่กินปลาร้าเหรอ
กิน
เอาลองดิ
ฮะ ข้าวเหนียวก็แข็งใช่ไหม
ไปแล้วจะปวดแขนนะคุณแม่เดี๋ยวจะตำให้
แม่ ข้าวเหนียวอย่างแข็งอ่ะ
<laughs> อ้าวแสดงว่าไม่ได้นึ่งหรือเปล่า
หนึ่งเด้
บ่แม่นอุ่นข้าวเดียว
จาก
ข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้องครับเอา
เผ็ดสุดยอดเลย
แม่ก็ตุย
เผ็ดคำใหญ่บ่ได้มันเผ็ด
อืม
แม่ก็บ่ตุย
กินง่ายๆอย่างสไตล์แม่สุภาพไปแล้วบาด เป็นจังไดคุณนายแม่
ยังไงเผ็ดเผ็ดเผ็ด
<laughs> ไม่นัวเลยต้องให้มันนัวๆนะเนี่ยมันขาดมันมันของมันเยอะใส่น้อยมันไม่มันถึงเครื่องถึงขิงเลย
แม่ หึ
มันไม่ถึงเครื่องของมันเยอะใส่น้อย เหมือนเหมือนนั่น พอละพอน่ะชูรสเทละคอไปใหญ่ใส่หมดเพราะว่าหม้อมันใหญ่นะถ้ามันไม่ใส่หมดมันก็ นะ มันคือหม้อใหญ่เด้
มากหลายติเอาจัดไป
ไง
พริกเผ็ดโพด
เอา
เผ็ดแห้งอีหลี
เอาให้เขาถามหาคนทำเลยนะนัว <laughs> อืมน้ำลายไหลเลยพี่น้องครับ
โมย
ได้แม่ของเลยเอ้าเดี๋ยวจะตามให้เอ้า
เอาเอาตำมานี่
เดี๋ยวก็ได้แม่จะปวดเอว
ป้าสุดยอดอีหลีทางเผ็ด
น้ำลายแตกน้ำลายแตกแล้ว
ใส่เบิดเลย
ก็บอกให้หนูใส่หนูก็เศร้าใส่เบิดเลยแหละบัด
ก็ว่ามันสิบ่เผ็ดปานนี้เนาะ
ว้าย
โอ้ยบ่ไหวเลย
พริกเขาคั่วเองเนาะบ่เขาไม่ได้ผสม
อาศัยอาศัยสูตรปลาร้าเอา
ถ้าพริกตลาดน่ะมันใส่ทั้งหมดถุงก็ไม่เผ็ดหรอกเขาผสม
เผ็ดแต่ว่าหู ดึงหูบ่ออก
อันนี้มันพริก ยายนั่นคั่วเองตำเองว่าของคักเนาะ
เราไม่ได้ซื้อข้าวคั่วแกมา
อืม
เอาไปไว้ใช้อ่ะ
อืมหอมนะหอมใหญ่
เออเดี๋ยวค่อยซื้อ
แล้วแม่
เดี๋ยวหนูจะเดินไปซื้อให้ดอก
โอ้ยจะไปสูตรปลาร้า
หูจักอยู่หูจักบ้านเพิ่นอยู่ เป็นได โอเคยัง เอาน้ำปลาร้าใส่สิแม่
อ๋อจะไปเค็มเนาะ
อืมไม่ใส่หรอกมันเข้ม
เด้อ น้ำเอาไปทำไม
อันนี้มันจะมัน
เอาซิมเนี่ย
มันจะ มันจะไม่แหลกเลยคุณแม่เนี่ย
อืมสีเอา
อะไรนะมะเขือเทศเนี่ย
มะเขือเทศมันบ่แหลกลงมา เขาต้องหั่นละเอียดละเอียด มาตับ
โอ้น้ำลายไหลแล้วเนี่ยเนาะ
เอา
ปวด
อีกสักขั้นหนึ่งก่อน
ได้ลูก น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
เว้ย
อืม
โอ้ยคำบักใหญ่นะ
<laughs> ปากไม่เดินไม่มีแรงเดินขนาดยังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่น้องนี่ <laughs> มันจะได้ต่อครับพ่อเราใช่ไหมครับ
แล้วใส่ แล้วใส่ลิปสติกยี่ห้อดีเนาะแท่งละสองสามพันพุ่น
อืม
ห่วย ข่อยยัง ได้ใช้ของเราอยู่เด้
โอ้ สุดยอดเลย
อืม
แซ่บ
เอาแล้วไป
เรื่องเผ็ดเรื่องแซ่บ
คำเดียวไปสองคำสามคำตามมาได้แบบนี้
อีกคำหนึ่งกันเด้อ
อืมอืมอืม
เออเออ
<laughs> ฉีกดูคุณแม่ฉีกดูคุณแม่
อืมอย่ามันติดมือ
อืม
อ๋อ
อืมทำไงแต่แบบนี้
แม่ม ว้าย
สูตรไม่เปื่อยอยากได้
โอ้ พอดีแหละ
อ่า
มันกินกับผัก
ทักหมาคุณนายแม่ได้เด้อสูตรไหนใครอยากได้สูตรรับประกันความแซ่บครับ
อืม เอ้ย
คนตามน้ำลายไหลเลย
อ่า มาเด้อผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ยังลงมือไปแว่มามาถึงอย่างคุณนายแม่
เยี่ยม
เยี่ยมทางเผ็ด
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะช่องครัวลำ
โอ้
ตักใส่หยังบัดนี้
เพลิน
จะปลุกตัวของแม่
ไว้เจอกันคลิปหน้า
หากระปุกมาใส่บัดนี้
โพดโพ
หมูโม่แต่เอาก็ได้แม่เปิดนะแม่
ตักใส่ถ้วยก่อน
บักโม่บักแตง
ตักใส่ถ้วยก่อน
ตัดตัดช่วยนะ
เออ
ล้างเอาไหม
ตักใส่ถ้วยไม่ต้องล้างมันมีมะเขือเทศซื่อๆ
จวดจาด
อืมตักใส่ถ้วยไว้ก่อนบัดนี้เขาจะมาแบ่งเอาใส่กระปุกหน่อย
จวดจาดแม่ จวดจาดฟาดบึ้ม
ครับผม
พี่น้อง สูตรปลาร้าบองคุณนายแม่ทำเองช่องครัวลั่าเพลิน
อืม
กินแล้วแซ่บแล้วก็นัว เผ็ดอีกต่างหาก โพดโพบักโม่บักแตง
ปวด
จวดจาดฟาดบึ้มเผ็ดโพดโพ
ฟาดฟาดบึ้ม <laughs>
แซ่บก็แซ่บพี่น้องคะ
เดี๋ยวจะพาไปพามา
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังเบิ่งกันไหม
นี่ มาดูเพื่อเพื่อเริ่มเริ่มมาดูดูหน่อย
ให้ให้ลุงตู่ทำได้ไหมนี่ทำปกอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำปกได้ไหม
ได้